มาจ้า มาเบิ่งควายนะมื้อนี้ พามาดูควาย นี่ พากันกินหญ้า กินเฟืองอิ่มแล้วก็เคี้ยวเนี่ยแล้ว ยังพาเราออกคอกเลยจ้ามื้อนี้ แม่นี่กำลังตั้งท้องอยู่ อันนั้นก็ตั้งท้องอยู่ เขาเจ้าสมเทียมเนาะ สมเทียม เห็นไหม ลูกของเขา ลูกของเพิ่นเนาะจ้า ในท้องก็มีลูก เบิ่งหน้าตา กระตนโต อันนี้ควายนี่กินบ่ยากคืองัวเนาะจ้ะเนาะ การเลี้ยงควายนี่ เอาเฟืองให้กินแล้วก็แล้ว แล้วเฮาก็เอาออกไปล่ามเนาะ หรือว่าเอาออกไปปล่อยให้เพิ่นเกือกตม เพิ่นสิบ่เลือกกินคืองัวเนาะจ้ะ ควายนี่กินเฟืองกินอันนั้นก็ได้เนาะ ถ้าเฮามีเฟืองหลาย งัวนี่ลางโตนี่มันสิกินยากได้ เลือกกินเลย แต่ว่าควายนี่บ่ยากคืองัว เลี้ยงง่าย ควายสิเลี้ยงง่ายกว่างัวเนาะ ดูควายเลยจ้า ควาย แน่ เบิ่งดูพากันดูดคุออกมาไว้พี้ บาดนี้ คว่ำคุนำแล้ว สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า กดไลค์ให้ด้วยนะคะ